สวัสดีครับ พี่ๆใน YouTube ทุกคนนะครับ ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ วันนี้ผมไม่ เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ ผมไม่ได้ มารีวิวตัวรถนะ แต่เดี๋ยวจะบอกว่าคันข้างหน้าเนี่ยครับ คือตัว เอเวอเรสต์ตัว 4x4 นะครับ ตัวท็อป คือตอนนี้ผมจะมาแจ้งข่าว แล้วก็มาแจ้งโปรโมชั่น คือ ด้านหน้าเราเนี่ยครับเป็นตัวเอเวอเรสต์ใช่ไหมครับ แต่ก่อนแต่ไรที่ผ่านมาเนี่ยคือเอเวอเรสต์นะครับ คืองบเนี่ยมันไม่ได้เยอะ มันเลยทำให้ชุดแต่งเนี่ยชุดแต่งบางชุดแต่งบางอย่างเนี่ย ลูกค้าต้องใช้เงินจ่ายเพิ่ม ไม่เหมือนสมัยก่อนที่ผมขายยุคที่เป็นตัว อีกตัวหนึ่งครับ ตัวก่อนจะเป็น Next Gen นะครับ ตัวนั้นนะครับ มีประมาณระยะเวลาประมาณหนึ่งครับ มี ส่วนลดหรือเงินจากฟอร์ดนะครับ มาช่วย ให้รถหนึ่งคันเนี่ยสามารถใส่ชุดแต่งให้กับลูกค้าได้โดยที่ ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องเป็นภาระเรื่องการจ่ายเรื่องชุดแต่งเลย วันนี้นะครับผมต้องมาประชาสัมพันธ์ครับ ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นที่ผมเคยทำมาแต่ก่อนโปรโมชั่นนะครับฟรีชุดแต่งทั้งหมดเนี่ยครับ ตอนนี้ครับมันเป็นความจริงแล้ว มันกลับมาแล้วครับ ผมอยากให้ ทุกคน ที่เป็น ที่ติดตามอยู่หมื่นกว่าคนนะครับ ที่ติดตามอยู่ในช่องนะครับ ช่วยการประชาสัมพันธ์หน่อยครับผมว่า เอเวอเรสต์ทุกรุ่นตอนนี้นะครับ ทุกรุ่นเอเวอเรสต์ตั้งแต่ตัว 10 Sport Titanium Plus 4x4 เอเวอเรสต์ Wildtrak ยกเว้น V6 นะครับ ยกเว้น V6 คัน รุ่นเดียวนะครับ ที่ งบการขายยังน้อยมากอยู่นะครับ แต่ทุกรุ่นที่ผมกล่าวมา ไม่ว่าจะเป็นตัว 10 ตัว Sport Titanium Plus 4x4 แล้วก็ Everest Wildtrak ทุกรุ่นนะครับ งบการขายนะครับ มี หลักแสนแล้วนะครับ หลักแสนแล้วนะครับ ดอกเบี้ยก็ไม่ได้ว่าขี้เหร่เลย คือแล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยนะครับ สามารถเลือกดอกเบี้ยที่ต่ำลงได้จนถึง 0% นะครับ ก็งบการขายก็จะ ขยับลดลงไปตามเงื่อนไขนะครับ คืออย่างเนี้ยอย่างคันนี้คันข้างหน้าเนี่ยครับเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นตัวชุดแต่งแต่นี่มันเป็นชุดแต่งตัวใหม่นะครับ ชุดแต่งไลดอน นี่ชุดแต่งตัวใหม่นะครับ กระจังหน้าเนี่ยครับเขาเปลี่ยนรูปลักษณ์ใหม่หมดเลยเดี๋ยวลองดูนะครับ เห็นไหมครับ อ่ะ ด้านล่าง นี่ครับชุดแต่งไลดอน อันอย่างเงี้ยครับแข่งคันข้างหน้าเนี่ยครับ ชุดแต่งล้อแม็ก ขอบ 20เนี่ยรวมยาง BF เนี่ยเห็นไหมเห็นสังเกตไหมครับ ยาง BF ตรงเนี้ยถ้าเป็นยุคแต่ก่อนเนี่ยไม่ต้องแต่ก่อนนะครับ เดือนก่อนนู้นหรือ มกราอะไรอย่างเงี้ยครับ ลูกค้าอาจจะต้อง ฟักเงินจ่ายเองนะครับ ตรงเนี้ย เพราะว่างบการขายมีมาไม่ถึงจริง ๆ แต่เวลาเนี้ยครับ กลุ่มเอเวอเรสต์เนี่ยครับฟ้าเปิดแล้ว ลูกค้าไม่ต้องฟักตังค์เลยครับ มีงบตกแต่งให้ ไม่ว่าจะลูกค้าจะติดตั้งสเกิร์ตหรือจะเปลี่ยนล้อแม็กเปลี่ยนยาง ไม่ว่าจะทำโช้คหรือโหลดอะไรอย่างเงี้ยครับ งบการขายมาถึงแล้วครับ ตรงนี้สามารถทำให้กับลูกค้าฟรีๆได้เลยนะครับ ผมอยากให้ลูกค้านะครับ โทรมาคุยกัน เดี๋ยวผมจะบอกว่างบแต่ละคันมีเท่าไหร่ สามารถตกแต่งอะไรได้บ้าง ดอกเบี้ยเท่าไหร่ คือตรงนี้ครับอยากจะสื่อสารให้ถึงกับ เพื่อนๆพี่ๆครับ ที่อยู่ในช่องผมนะครับเอกฟอร์ดโปรโมชั่นเนี่ยสื่อสารไปให้กับทุกคนได้รู้ว่าตอนนี้เอเวอเรสต์เนี่ยครับ เรา ผมว่ามันถึงจุดแล้วครับที่ราคาส่วนลดมันสมแล้วมันถึงแล้วที่สามารถตกแต่งได้อย่างเต็มที่โดยที่ ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องฟักเงินในกระเป๋าเลย เหมือนยุคก่อนที่ผมทำอะครับ จ่ายเงินดาวน์ตามจริง ชุดแต่งฟรีให้หมด ลูกค้าเลือกลายล้อแม็กเลือกยางเลือกชุดแต่งเลือกสเกิร์ต wrap หลังคา ตรงนั้น ไม่ต้องใช้ตังค์เลยครับ มันเลยทำให้ รถขายค่อนข้างดีนะครับ มากับรุ่น Next Gen นะครับ ตอนนี้คือกลับมาแล้วครับ ทุกรุ่นนะครับ มีงบหลักแสนหมดนะครับ อยู่ที่ว่าแสนเท่าไหร่ ตรงนี้นะอยากให้ลูกค้าโทรมาคุยกัน พูดคุยกันครับ ตรงนี้ครับ เนี่ยครับ ตกแต่งเห็นไหมครับลายดอน ถ้าชอบชุดแต่งนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ ได้หมดนะครับ เนี่ยแม็กขอบ 20 ยาง BF ถ้าเป็น ก่อนหน้านี้ครับ ต้องฟักตังจ่ายนะ อย่างน้อยต้องมี 50,000 60,000 ฟักตังจ่ายส่วนต่างเข้ามานะครับ แต่เดี๋ยวนี้ณวันนี้นะครับไม่ต้องแล้วณเดือนนี้ ฟอร์ดปรับเงื่อนไขหมดแล้วนะครับ เอเวอเรสต์ทุกรุ่นงบหลักแสนหมด นี่ครับ ผมอยากจะสื่อสารไปให้กับเพื่อนๆพี่ๆได้ทราบครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ คลิปนี้ผมอยากให้คนดูเยอะๆ เพราะว่าตอนนี้ YouTube ผมเหมือนโดนปิดกั้น อยากให้คนดูเยอะๆ แล้วก็ ส่งสารบอกไปครับว่าเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ ชุดแต่ง ของแถมกลับมาแล้ว กลับมาแล้วครับ สิ่งที่ลูกค้าต้องการกลับมาแล้วครับ คือผมการันตีได้เลยครับว่า ยังไงก็สู้ได้ทุกที่ครับ อยากให้โทรพูดคุยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ ยังไงก็ฝากไว้ประมาณนี้ ผมก็มาประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับ ว่าเอเวอเรสต์เรา งบหลักแสนแล้วนะครับ ตอนนี้ส่วนลดนะครับ เอาไปทำชุดตกแต่งได้ เอาไปเป็นเงินดาวน์ได้ แล้วแต่ลูกค้าแต่กลุ่มเอเวอเรสต์ส่วนมากเขาเอาเป็นชุดตกแต่งซะมากกว่าครับ เพราะว่าเงินดาวน์ในกระเป๋าเขามีอยู่แล้ว ดอกเบี้ยไม่แพงเลยนะครับ 0% ยาวๆ มีหมดนะครับ เลือกรับได้หมดแล้วแต่ชอบเลย โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ให้คลิปนี้คนดูเยอะๆนะครับผมแล้วก็เราจะได้แต่งรถกันสนุกๆนะครับ โดยที่ไม่เป็นภาระของลูกค้านะครับ โอเคครับ มีอะไรติดต่อมานะครับ เอกฟอร์ดโปรโมชั่นครับ สวัสดีครับ